เราไปพาไปอัปเดตฝ้านะครับอ๋อจะอาร์ตมาแล้วโอ้ <laughs> พูนจันทร์พูนถ้วยครับ ขอบคุณพี่กี่พี่นิวนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็เร่งอยู่นะครับ ข้างบ้านลุง เร่งรื้อ บรรยากาศสดๆนะครับตอนนี้นะครับสดๆเลยหน้าบ้านลุงณเวลา หนึ่งทุ่มกว่านะครับกำลังจะสองทุ่ม อ้าว พาเดินดูบรรยากาศ ป้าคำใสทำอะไรเนาะ พาไปดูกันนะครับเห็นป้าคำใสแวบๆ เห็นป้าคำใสแวบๆนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ ค่ำๆมืดๆแล้วครับป้าคำใสมาทำอะไร
จ้าไหว้ให้คุณดาวค่ะ
อ๋อ มาอีกรอบดึกอีกนะครับป้าสวัสดีครับ
เออเออจ้ะ
แก้บนจนค่ำนะครับวันนี้
จ้ะเพราะว่าคิวยาวเนาะ
ครับคนเยอะมาก
ปู่ก็มีพลังเลย
<laughs> ทั้งวันเลย ตั้งแต่เช้าหกโมงอ่ะเมื่อเมื่อเช้าเนี่ย ที่มาลำถวายอ่ะ
ไม่เด้
ครับ นี่ครับกับป๋าผู้หมวดนะครับ บรรยากาศล่าสุดนะครับ
เดี๋ยวโทรหา
เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศกับป้าใสไปนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดให้ป้าคำใสให้ป๋าด้วยนะครับ
แม่ก็ไม่เห็นทำไมฮะ จ้าดูในช่องป้าคำใสกกอกนะคะ กำลังจุดจุดธูปให้อยู่แล้วก็คุณอธิษฐานก่อนนะคะ
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะ
จ้าไลฟ์สดอยู่ค่ะ ป้าคำใสกกอกนะคะ
ตากับติดตามแล้วค่ะติดตามป้ายูค่ะ
จ้าจ้านั่นแหละ ก็คุณก็เอ่ยก่อนนะคะ ยืนกลางแจ้งอย่าอยู่เออที่ที่เดบ้านน่ะ มีกลางแจ้งอยู่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ อยู่ในคอนโดค่ะ
โอ้อยู่ในคอนโดได้ได้ค่ะ ก็คุณก็เดี๋ยวแม่จุดธูปอยู่เก้าดอกนะคะ เทียนก็จุดให้เก้าเล่ม คือคุณจะสว่างไสวัยไม่ อนาคตจะสว่างไสวัยโล่งแจ้งนะคะ จะไม่จะไม่หม่นหมองค่ะ นี่นะคะนี่พนมมือขึ้นนะคะ
ค่ะ
จ้านี่เห็นไหมคะ เห็นไหม
หนูหนูรับสายป้าอยู่แล้วหนูก็เลยหนูก็เลยรับอันนี้ไม่ได้ค่ะ
จ้าอ้าวอ้าว อ้าว ถ้าเห็นก็ถามเขาเลย ถ้าเห็นก็ขอให้คอมเมนต์มานะคะ ว่าเห็นแล้วค่ะ เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้วไหมคะ เห็นแล้วบอกถามมึงดู
น่า น่าจะเข้ามาในไลฟ์แล้ว เพื่อนดูอยู่เพื่อนดูอยู่
เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แม่อยากไปเอาหลอดเนาะ แม่ยังไม่ได้เอาหลอดเลย หนูนา เอาเอาหลอดมาสองอันหน่อยลูก หลอดดูด
เนี่ยป้าคำใสกำลังทำพิธีแก้บนให้ เอฟ ซี ที่อยู่กรุงเทพนะครับ เมื่อกี้โทรต่อสายไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ใส่ขวดเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุ เจ้าปู่ยศสุวรรณและเจ้าปู่พาราวิจิตรนาคราชแล้วก็เจ้าแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยู่ในณที่นี้ลูกเป็นสะพานบุญ มาขอพรให้คุณดาวนะคะที่อยู่กรุงเทพค่ะ แล้วก็มี ดอกดาวเรืองเก้าพวงนะคะน้ำแดงเก้าขวด แล้วก็แสงสว่างคือเทียนนะคะเก้าเล่มขอให้เขาก้าวหน้านะคะก็มีไข่เก้าสิบเก้าฟองค่ะ ขอให้ทำอะไรก็ ขอให้ใครแหน่ คือดาวเรืองนี่ก็อนาคตเขาขอให้รุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานการเงินนะคะ น้ำแดงนี่ก็คือทำอะไรก็ขอให้ปังปังนะคะขอให้ลุล่วงไปด้วยดี สีแดงนี่ก็คือที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มีบายสีด้วยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางแล้วก็เจ้าปู่ พาราวิจิตรนะคะนาคราช ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจง บันดลพร คือ มาไหว้ปู่แล้วก็ขอพรเปิดดวงด้วยนะคะคุณดาวที่อยู่กรุงเทพนะคะ ขอให้นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เขามีความสุขความเจริญหันซ้ายขอให้เงินมานะคะ หันขวาขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้านมือสองข้างคุณดาวจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆของคุณดาวขอให้เป็นเงินเป็นทอง พูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางคุณดาวเดินทางไปสี่ทิศสามทางไป เงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไปพัดมาหาคุณดาวให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครขอให้เฮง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 ตลอดชาติขอให้คุณดาวแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ขอให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าเขาทุกวันทุกวันนะคะ ขอให้คุณดาวหัวใจน้อยๆของเขา ขอให้เบิกบานสำราญใจทุกชาติทุกชาติด้วยเถินหน้าที่การงานเขาคิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นอนในกองเงินกองทองนะคะ ขอให้มีความสุขครอบครัวเขามีความสุขความเจริญด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุสาธุค่ะ